วันนี้เราจะมาแกะทุเรียนยักษ์กันค่ะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ แกะออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทุเรียนอร่อยมาก วันนี้มือใหม่จะแกะให้ดูค่ะ ทุเรียนไทยหอมอร่อย เป็นทุเรียนปกติเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ทุเรียนยักษ์อะไรหรอก ส่วนทุเรียนจิ๋วๆนี่ชาวสวนเขาเด็ดทิ้ง ก็เลยขอมาดูเล่น เห็นสวยน่ารักดี ปูเสื่อแกะกลางลานบ้านนี่เลยค่ะ ดูร่องดีๆ แล้วค่อยๆใช้มีดเจาะ ลงมาเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆขยับขยับลงมา พอเจาะเสร็จก็หันไปอีกด้านหนึ่ง ด้านตรงข้าม เจาะที่ร่องให้ตรงกัน ลูกนี้เมื่อเช้ายังเขียวอยู่เลยค่ะ แต่ได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ต้องเอาจมูกเจาะใกล้ๆถึงจะได้กลิ่น พอ4 โมงเย็นนี่สีเริ่มเหลือง กลิ่นหอมแรงขึ้น ก็เลยต้องรีบผ่ามาทานกันค่ะ ไม่งั้นจะเป็นปลาร้า ทุเรียนปลาร้าก็คือทุเรียนที่มันสุกงอม เละ สุกเต็มที่กลิ่นแรงมาก ถ้าเจอทุเรียนปลาร้านี่ต้องเอาเข้าช่องฟรีซไว้ กินเป็นไอติมเลย อร่อยมากๆ เสร็จแล้วเราจะตัดตรงหัวจุกนี่ออก ที่เราไม่ตัดตรงนี้ตอนแรกเพราะเราจะเอาก้าน เอาไว้จับยึด จะได้ผ่าง่ายๆ ใครมีถุงมือนี่ต้องใส่นะคะ หนามมันคมมากๆเลย ที่ไม่ใส่เพราะว่าไม่มี ถุงมือที่เป็นผ้านี่เอาไปซักตากยังไม่แห้งเลย ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บมือเอา ที่ทนเพราะว่าชอบทานทุเรียนมากๆเลยต้องทนเจ็บ ต้องระวังสุดๆเลย ยากนะคะ แกะเนี่ยกว่าจะได้กิน เห็นคนขายแกะง่ายๆ พอตัดตรงจุกออกนี่เราก็จะค่อยๆเอามีดมาเซาะๆ แงะๆตรงร่องที่เราผ่าไว้ตอนแรก ใช้มือฉีกออกมาค่ะ ใช้แรงนิดหน่อย ถ้าฉีกไม่ออกเราก็จะเอามีดมาแซะแซะไปเรื่อยๆ มันจะผ่ากลางลงมาเลย ต้องระวังด้วยนะคะ ทิ้งระยะห่างของมีดเอาไว้ เผื่อตัดพรวดพลาดลงมา ต้องไม่ให้โดนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรานะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ต่อมาก็กรีดลงตรงกลางพูเลยค่ะ เอาปลายมีดเจาะอย่าให้ถึงเนื้อนะคะ ค่อยๆเจาะแล้วก็ขยับขยับลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไม่สวย กะพอให้มีดทะลุแค่เปลือกค่ะ อย่าให้ถึงเนื้อ เป็นคนชอบทานทุเรียนมากๆ ไม่มีใครแกะให้ เพราะหนามคมมากเลย วันนี้เลยก็ต้องมาผ่าเอง ซื้อทานง่ายค่ะ เขาแกะให้ แต่พอซื้อมาแล้วเราก็จะติดมาสักลูกสองลูก เวลาอยากทานก็มาแกะเองได้ ไม่ใช่มีดไม่คมนะคะเนี่ย แต่เราต้องค่อยๆแซะลงไปไม่ให้ถึงเนื้อ ถ้าถึงเนื้อมันจะไม่สวย ผ่าตรงกลางพูเนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีกออกมาจำได้ว่าตอนเด็กๆนี่ เวลาทานทุเรียนครั้งแรกนี่คุณอาซื้อมาฝาก ยังไม่ยอมทานค่ะ ลูกสีเหลืองเหมือนขี้ กลิ่นก็เหมือนตด เหม็นมากๆ กินเข้าไปได้ยังไง แต่พอเห็นพวกพี่ๆน้องๆพากันกินแบบอร่อยมากก็ขอชิมนิดหน่อย ชิมไปชิมมาหมดไป2 พู เขาเลยไล่ให้ไปอยู่ห่างๆค่ะ เพราะกลัวเราทานเราจะร้อนใน ทานมากไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยชอบทานมากๆเลย ลูกหนึ่งทานคนเดียวก็หมดค่ะ ถ้าลูกใหญ่ๆก็ 2-3 วันหมด ลูกนี้ดูแล้วอร่อยนะคะเนี่ย พันหมอนทอง เปลือกบาง เนื้อร่อน ผิวสีเหลืองทองสวย หอมมากๆเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานนี่น่าเสียดายนะคะเนี่ย อร่อยมากๆเลย ถ้าเพิ่งหัดทานนี่อย่าไปทานลูกที่แก่จัดอะค่ะ ทานลูกที่เพิ่งสุกใหม่ๆ หวานกรอบอร่อย กลิ่นจะไม่แรงมาก พอทานเป็นแล้วก็จะทานได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ ทั้งสุกทั้งงอม ปลาร้าก็ยังทานได้เลย ดูตรงกลางเนี่ยค่ะ ผ่าตั้งแต่หัวลงมาเลย ค่อยๆแงะ มีดคมนะคะเนี่ยไม่ใช่ไม่คม แต่ว่าออกแรงมากไม่ได้ เดี๋ยวมีดมันจะทะลุไปถึงเนื้อ แกะออกมาแล้วเดี๋ยวเนื้อจะไม่สวย ค่อยๆผ่ากลางลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะแกะง่าย บางคนเห็นแล้วแบบ เอ๊ะ ทำไมไม่ผ่าลงไปเลย ผ่าไม่ได้ค่ะ ทุเรียน เดี๋ยวเนื้อมันจะผ่าเป็น2ซีกดูแล้วไม่น่าทาน มืออาชีพเขาปาดพรวดเดียวก็ได้เลย แต่เรามือสมัครเล่นต้องค่อยๆผ่า ต้องค่อยๆแซะลงมาค่ะ ไม่เกินความสามารถของเราค่ะ ผ่าไปผ่ามาก็ชักจะชำนาญขึ้นละ สวยค่ะ ลูกขนาดนี้ทานคนเดียวก็หมดค่ะ แต่ต้องทำใจค่ะ ไม่ให้ทานเกินวันละ2พู ไปดูพูสุดท้ายกันค่ะ แกะแบบฮาตรึม ฮาแบบไม่ได้ตั้งใจ
เสือโดน <laughs> มีไหม
ลุ้นกัน อันสุดท้ายจะมีไหม <laughs> มีหา
มีไหม
มีหา
<laughs> บอกว่าเอามาลุ้นใหม่
อร่อยมากๆเลย
<laughs> นิดนึง
ปิด แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วไปทานกันค่ะ ทานไม่หมดเอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ อยากทานเมื่อไหร่ก็ออกมาทานต่อได้